พอดีเลยนักข่าวช่องใหญ่มาถ่าย
นี่นะคะ นักข่าวช่องใหญ่มานะคะ นี่นะคะนี่ นี่นะคะนักข่าวมาส่งปู่ปาริจิตนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะเนาะนักข่าวมามาทำอะไรนะคะ แอบมาตอนไหนนี่ มารถใครโอ้มาจอดบังรถโดยสารนี่เอง คนไม่อาบน้ำนะคะ
เขามารถคันไหนพี่เฟื่อง
พาทิ้งถูกคนที่สองนี่ไงจอดอยู่ข้างรถอัดเจ้าท่านนี่ อืม
สวัสดีค่ะกกอกสเตชันยาแนลนะคะ
นี่นะคะ
ตอนนี้มีนักข่าวช่องใหญ่มาถ่ายองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
สวัสดีครับทีซี Channel นะครับ มีนักข่าวจากช่องดังมานะครับ
นี่นะคะจากช่องดำนะคะมาเยี่ยมเยือนนะคะ
มาเยี่ยมเยียนเรานะ
ยืนอยู่ช่วงหาง
มาถ่ายปูนะคะเนาะก็น่าจะมาเที่ยวนะคะ
ชุดสีดำนะคะ
นี่นะคะ
วันนี้มาถ่าย
ก็คงคงจะมาเที่ยวนะคะคงจะมาเที่ยวนะคะ
องค์ปู่นานแล้วอาจจะจะมา อะไรคล้ายกับว่า
พอได้มาทำข่าวตายินแล้วก็เลยมาเที่ยวเนาะ
มา มา insert มา insert ภาพนะครับ
เอาถ่ายเราด้วยเอาถ่ายเราด้วย
มา insert ภาพ
ถ่ายกันถ่ายเราด้วยนะ
ว่า
อ่ะเขาถ่ายเราเราถ่ายเขานะคะ
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะเราทำหน้าที่
องค์พญานาคเป็นยังไงบ้างเนาะ
นี่นะคะ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ ก็ เนาะเขาถ่ายเราเราถ่ายเขานะคะ
ใส่หน้ากากเด้อ
อืม นี่นะคะ นักข่าวมาทำอะไรนะคะ ที่หน้าปู่ปาริจิตนะคะ นี่นะคะ ก็มีผู้สื่อข่าวมานะคะ ช่องใหญ่นะคะเนาะมาถ่ายที่หน้าปู่ปาริจิตนะคะ
ก็มาทำข่าวตายินนั่นแหละเขาก็เลยมีโอกาสได้มา
อืม คงจะแวะมาเที่ยวนะคะเนาะ คุณแม่อาบน้ำผมพูดถึง <coughs>
สวนมาเลย
อย่าไปใกล้เขามาก อย่าไปใกล้เขามาก อยู่ห่างๆเขา นี่นี่ทางนี้ด้วยนะคะ นี่นี่ยืน ยืนแอบด้านนี้ก็มีนะคะ แอบด้านนี้ก็มีนี่นะคะ แอบด้านนี้มีอยู่นะคะ นี่นะคะ เนาะ <laughs> เขาซูมกล้องหาคืนนะ
ซึ่งกล้องมาหายายสมอน
สมองแกอยากออกกล้อง แกยิ่งอยากออกกล้องอยู่เห็นแก
<laughs> ยายสมอน
ยายสมอน
โพสใส่
ยายสมอน action อย่างเดียวเลย
ตามเลยแก
ยายสมอนถ่ายแฟชั่นเลยยายสมอน <laughs> นี่นะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ
ใช่ที่ลุงที่นั้นกับลุงไหมใช่คนที่มีเรื่องกับลุงไหม
ฮะ ไม่รู้
ใช่นัดไหมใช่คนที่มีกับลุงไหม
ไม่รู้
นะ
คนนี้ไหม
ไม่ใช่
คนนี้ไหมที่มีเรื่องกับลุง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
นักข่าวรอไหมคะเนี่ยค่ะดูสิรอไหมเอา
มีสองท่านนะคะ
<laughs> อ่ะ
นักข่าวมาสองท่าน
นี่นะคะก็
ท่านหนึ่งอยู่ที่นี่นะคะ
นักข่าวรอไหมเอามามาสองท่านนะคะกำลังยืนถ่ายอยู่นะคะโอ้ยโทรศัพท์แอดนี่ อืม
ถ่ายพี่หมอนพี่หมอนก็แอปใส่เลยแล้ว
ไอ้
<laughs>
ไอ้เจ๊หมอนเนี่ยเจ๊หมอน action ใส่เลย
action แฟชั่นใส่เลย
เจ๊หมอนโพสท่าใส่เลย
รอจนหมาเห่า <laughs> เขาก็คงอยากค้ำแหละเขาส่งเราเราส่งเขา นี่นะคะก็นักข่าวก็กำลังจะขึ้นรถไปนะคะเนาะ อ่ะ นี่นะคะก็ขึ้นรถแล้วนะคะ นี่นะคะเนาะ
เป็นบรรยากาศเก็บภาพเนาะ
เป็นการเก็บภาพเป็นการเก็บภาพ
เก็บภาพช่วงหางช่วงกลางและช่วงศีรษะช่วงเสียง
นี่นะคะก็เนาะนักข่าวก็ออกไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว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 
ไปแล้วนะคะนี่นะคะ ก็โบกไม้โบกมือทักทายให้เราด้วยนะคะเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็คุยกันได้เนาะต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะเนาะเขาก็มีหน้าที่ของเขานะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
เขาก็มีหน้าที่ของเขานะคะ
การฟัง จบที่ท้องฟ้าบ้านลุงนะคะสีทองสวยมากค่ะ
ไปแล้วนะคะ
ถ้าไม่มีนักข่าวเราจะไม่เห็นท้องฟ้าสีทองเลยนะ เพราะเราไม่ได้โฟกัส
พี่ได้ข่าวว่ารักยิ้มจะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วใช่ไหมพี่หนุ่ยบอกนี่นะคะ อ่ารักยิ้มนะคะเปิดสร้างรายได้ได้นะก็ยินดีด้วยนะคะก็อ่าเพราะว่า อ่าน้องเก่งนะคะก็ไปช่วยดูคลิปให้น้องรักยิ้มด้วยนะคะแล้วก็ชมโฆษณาให้น้องรักยิ้มด้วยนะคะ
ทุกอย่างเลยจ้าแล้วอะไรต่อ
อ๋อ
กินหรือยังจ้ะ
นี่นะ กับข้าวมาแล้วจ้ะ
กินหรือยังไม่กินมาซื้อจ้ะ
<laughs> เนี่ยนะคะก็นะก็
ที่กับข้าวจ้า
ถือว่านักข่าวไป
กำลังมานะคะ
แล้วนะคะ
ยังไงก็อย่าลืม
โอ้วันนี้อาจจะได้ไลฟ์ไหมนี่ ถ้าเกิดว่ารีอาแบบ เสร็จดึกนะคะกว่าจะแจกเสื้อนะคะ
ข้าวกับข้าว
แอดก็คงจะ
ข้าวมาแล้วจ้า
ไม่ได้ไลฟ์แน่นอนเลยนะคะก็ไลฟ์อย่างนี้แหละไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ
เจ้าสิให้แต่งใจตะเกียง
ไลฟ์ต่อเลยนะคะแอดไลฟ์ต่อเลยนะแอดไม่ลงนะคะ อันนี้ก็สองชั่วโมงแล้วนะคะสองชั่วโมงแล้วนะคะ
เฮ้ย
พี่เฟื่องเรามาสวดมนต์ไหมหนูมาสองคืนแล้วนะ
อืม
หนูสวดมนต์สามสี่คืนแล้วแหละแต่ว่าสวดอยู่นี่สองคืน
อ่าพี่สวดอยู่
สวดอยู่ตรงนั้นสองคืน
พี่สวดอยู่บ้านอืมพี่สวด
กับข้าวมาแล้วจ้า
ตอนเช้าพี่ก็สวดทุกวันเย็นพี่ก็สวดทุกวันพี่สวดอยู่บ้าน
อืม
อืม สวดเช้าเย็น
โทรศัพท์หอนหอนหอน
เนี่ยนะอ้าวเก้าสิบสามไลค์แล้วนะคะเก้าสิบสามไลค์นะคะ
ยังจะมีลำอีกนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ จะมีลำอีกระยะชีลำ
ยาชิรำใช่ไหม
ก็โหลดไหมพี่โต้ง
โอ้พอได้สองพันหก สวัสดีครับเลย stream แล้ว
คนไม่อาบน้ำสุดยอดมากค่ะไม่ตกข่าวขอบคุณนะคะ
โอ้ยแม่ไม่ได้จะได้หอดนั้นแม่น่ะ
อืมนี่นะคะก็เปิดสร้างรายได้นะ
เนาะกาวเนาะ
ก็สุดยอดนะคะเนาะ
ดีใจตั้งแต่
ก็ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะขอเสียง
แม่เว้าเว้าด้วยความ
แน่ครับแอดเฟื่องไม่ได้ยินเลยเอ้าไม่ได้ยินเหรอคะแอดก็พูดอยู่ใกล้อยู่นะ
นี่ได้หกร้อยนี่ได้พันห้านี่ได้หนึ่งพันได้หกพัน ได้สามร้อยได้พันสามได้สอง สองหมื่นสอง ไลฟ์สดนะได้หมื่น
เนี่ยนะคะเดี๋ยวย่าชิจะรำนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวย่าชิก็จะรำนะคะ